เปรียองสวงดาบท ตาเปาะมหารไส เมียนภูมิเนาทำไม ตึกใดพนมถม โอทลันตึกถม เนาพนมดองแรง บังบัดกะเลงแดล สมแสนบานเจีย พระองค์สวงดาบส นักพรตมหาฤาษี มีที่อยู่สมฤดี ที่ดินแดนเขาใหญ่ โอทลันน้ำไหล อยู่ใต้เขาดงรัก อาสมสุดลี้ลับ ได้รับพรที่ขอ สวัสดีครับท่านผู้ชม ลูกศิษย์หลวงปู่สวงทุกๆท่าน เมื่อเช้าวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ผมและคณะของอาจารย์สาโรจน์ได้ไปรับบายศรีจากบ้านแกรง ตำบลบัวเชษ จังหวัดสุรินทร์ จากคณะที่ทำบายศรี ซึ่งเป็นพี่น้องชาวกูยหรือส่วย เมื่อได้รับบายศรีมาแล้วก็ได้เดินทางไปยังอ่างเก็บน้ำบ้านทำนบ ซึ่งอยู่ห่างออกไปราว สิบแปด กิโลเมตร เวลา เก้าโมงเช้าเป็นฤกษ์ดี พวกเราก็ได้อัญเชิญบายศรี ถวายหลวงปู่สวงในอาสมเมืองลับแลหรือว่าศาลาแดง ผมเก้าเฮงเป็นตัวแทนเจ็นเจียในตำนานของหลวงปู่สวง เจ็นเจียเป็นคำพูดที่ท่านเคยกล่าวเอาไว้ตอนท่านมีชีวิตอยู่ คำว่าเจนหมายถึงคนจีนหรือคนเชื้อสายจีน ส่วนคำว่าเจียในภาษาเขมรแปลเป็นไทยว่าดี เพราะฉะนั้นคำว่าเจนเจียที่หลวงปู่สวงท่านพูดนั้นหมายถึงคนจีนหรือคนเชื้อสายจีนที่มีนิสัยดี มีจิตใจที่เป็นกุศล โอบอ้อมอารี ชอบช่วยเหลือผู้อื่น หรือสร้างคุณงามความดีให้แก่สังคม คนจีนมีประวัติเกี่ยวข้องกับหลวงปู่สวงมานาน ตั้งแต่อดีตชาติโบราณกาลสมัยปราสาทนครวัด ในสมัยนั้น จักรพรรดิจีนได้ส่งคณะทูตจีนเดินทางมายังเวียดนาม แล้วล่องเข้าตามแม่น้ำมายังอาณาจักรขอมโบราณ ในคณะทูตจีนนี้มีคนหนึ่งชื่อโจต้ากวานหรือโจต้ากวน เป็นผู้จดบันทึกทุกอย่างที่ได้พบเห็นได้สัมผัสอย่างละเอียดเพื่อส่งไปรายงานจักรพรรดิจีน โจต้ากวานหรือโจต้ากวนคนนี้ได้จดบันทึกวิถีชีวิตและเรื่องราวต่างๆ สมัยสร้างปราสาทนครวัดอย่างละเอียด ข้อมูลต่างๆที่โจต้ากวนจดบันทึกเอาไว้กลายมาเป็นหนังสือประวัติศาสตร์โบราณของกัมพูชาในปัจจุบัน มีตอนหนึ่งโจต้ากวนจดบันทึกเอาไว้ว่า มีนักบวชเป็นดาบสเป็นนักพรต ท่านเรียกนักบวชและนักพรตนี้ในภาษาจีนว่า แปะส่วย โจต้ากวนบันทึกว่าพวกแปะส่วย พวกนักบวชพวกนี้อีชอบอากราบไหว้อาก้องหินก้องเดียวที่เป็นแท่งตั้งอยู่ถางหินอีกทีรูปร่างของมันก็เหมือนกากระเจียวอันใหญ่ๆอ่ะหินก้องใหญ่ข้างล่างเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนเต้าหู้มีรูแล้วก็เอาก้องหินเหมือนกระเจียวนี่วางข้างบนนั่งแล้วก็มีการทำพิธีอะไรอ้วก็ไม่รู้เพราะว่าเขาไม่ให้อ้วเข้าไปรูข้างในห้องที่เขาเรียกว่าปราสาทนอกจากนี้โจต้ากวนยังได้จดบันทึกพิธีกรรมที่มีนักพรตหรือว่าดาบสทำพิธีเบิกพรหมจรรย์ในสมัยนั้นเด็กหญิงเมื่อเริ่มโตเป็นสาว พ่อแม่ผู้ปกครองจะไปเชิญนักพรตหรือว่าฤาษีมาทำพิธีเบิกพรหมจรรย์กับเด็กสาวในห้อง ในพิธีนั้นโจต้ากวนไม่ได้บอกรายละเอียดเพราะเขาไม่ได้ให้เข้าไปดู คณะทูตจากจีนเดินทางมากัมพูชาในสมัยโบราณเมื่อพ.ศ. หนึ่งพัน แปดร้อยสามสิบเก้า มาถึงวันนี้พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือเกือบแปดร้อยปีที่ผ่านมา คำว่าแปะซัวเหวย ที่โจต้ากวนเรียกนักพรตหรือว่าฤาษี คำว่าแปะ หรือว่าอาแปะในภาษาจีนหมายถึงลุงหรือผู้มีอายุค่อนข้างมาก คำว่าซูเหวยหรือว่าซัวเหวย หมายถึงนักพรตหรือว่าฤาษี คำว่าซูเหวย ตอนหลังคนขอมโบราณน่าจะเพี้ยนมาเป็นคำว่า ซวง หรือว่าสวง เพราะฉะนั้นเวลามีใครถามหลวงปู่สวงว่าท่านชื่ออะไร ท่านจึงตอบ ว่า เขาเรียกเราว่าสวงก็สวงนั่นแหละ ครับนี่คือข้อสันนิษฐานของผม เท่าที่ผมได้ศึกษาค้นคว้าหาประวัติหลวงปู่สวงจากบันทึกประวัติศาสตร์ของขอมโบราณของกัมพูชาที่อาศัยการจดบันทึก ของทูตจีนชื่อโจต้ากวนใช้มาจนถึงปัจจุบัน เพราะนอกจากศิลาจารึกแล้วก็มีบันทึกของโจต้ากวนนี่แหละครับที่มีการจดบันทึกเรื่องราวในสมัยขอมโบราณเอาไว้ ตอนที่หลวงปู่สวงท่านมีชีวิตอยู่ ก็มีคนเชื้อสายจีนหลายคนมาหาท่าน มาเกี่ยวข้องกับท่าน แม้ ตอนท่านละสังขารก็ได้คนเชื้อสายจีน คือเฮียหมูจังหวัดลำพูน เป็นผู้ซื้อโลงเย็นถวายหลวงปู่สวง เรื่องนี้อาจารย์สาโรจน์และคนอื่นๆก็กล่าวตรงกัน หลวงปู่สวงท่านละสังขารไป ยี่สิบเอ็ด ปี ก็มีเก้าเฮงซึ่งเป็นคนเชื้อสายจีน มาสืบค้นหาประวัติตำนานแท้จริงของท่าน เพื่อเป็นการรักษาประวัติตำนาน ของหลวงปู่สวง กับบุคคล ในสถานที่ต่างๆ เอาไว้ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษา เป็นระยะ เกือบสามปีแล้วที่เก้าเฮงได้เดินทางลงพื้นที่ พบกับบุคคลที่เคยได้พบได้ใกล้ชิดได้ติดตามหลวงปู่สวง เพื่อสัมภาษณ์หาข้อมูลเกี่ยวกับหลวงปู่สวงให้มากที่สุด แล้วรวบรวมข้อมูลประวัติตำนานเหล่านั้นมาทำคลิปให้ทุกท่านได้ชมอยู่นี่แหละครับ ประวัติตำนานและเรื่องราวต่างๆของหลวงปู่สวง ถ้าไม่รีบทำตอนนี้ ผู้ที่เคยได้พบเคยได้ใกล้ชิดหลวงปู่สวง ก็จะล้มหายตายจากไปหมด ก็จะทำให้ประวัติเรื่องราวแท้จริงของหลวงปู่สวงนั้นหายไปด้วย ทุกวันนี้ผมได้เดินทางไปยังสถานที่ต่างๆที่หลวงปู่สวงท่านได้เดินทางไป และก็พยายามสืบหาผู้คนและสถานที่อื่นๆที่ยังไม่เคยได้รับการเปิดเผย มารวบรวมเรียบเรียงเรื่องราวให้ทุกท่านได้ชมในคลิปตอนต่อๆไป การอัญเชิญบายศรีถวายหลวงปู่สวงในอาสมเมืองลับแลในวันนั้น ตาเต็งเป็นตัวแทนของพี่น้องชาวกุยหรือชาวส่วย ถือบายศรีถวายหลวงปู่สวงในอาสมเมืองลับแล คู่กับผมเจ็นเจีย ชาวกุยหรือว่าชาวส่วย อาจารย์สาโรจน์ได้จดบันทึกเอาไว้ว่า หลวงปู่สวงท่านเคยกล่าวไว้ว่า พิธีกรรมใดๆ ถ้ามีชาวส่วยร่วมพิธีกรรมด้วยแล้ว พิธีกรรมนั้นจะสมบูรณ์และเข้มขลัง พี่น้องชาวส่วย ชาวกุย มีประวัติตำนานเกี่ยวข้องกับหลวงปู่สวงหลายอย่าง หนึ่งในตำนานก็คือ เด็กเลี้ยงควายที่เป็นชาวส่วย เรียกเป็นภาษาส่วยว่าแซมทรายควาเตรีย คำว่าเด็กเลี้ยงควายในตำนานของหลวงปู่สวง ท่านหมายถึงเด็กเลี้ยงควายที่เคยได้ดูแลได้เกี่ยวข้องกับท่านเมื่ออดีตชาติ ซึ่งมีหลายคนหลายสถานที่ และชาติล่าสุดก่อนที่หลวงปู่สวงจะเกิดมาเป็นหลวงปู่สวงในร่างหรือสังขารในปัจจุบันนี้ ท่านเกิดเป็นเจ้าเมืองชาวส่วย ชาวกุย ชื่อว่า พระยาสังฆบุรีศรีนครอัจจะ ซึ่งเป็นหัวหน้าชาวส่วยหรือชาวกุย พื้นที่ที่ท่านเป็นเจ้าเมืองนั้นก็คือพื้นที่อำเภอสังขะ อำเภอบัวเชษฐ์ และพื้นที่จังหวัดอุดรมีชัยของกัมพูชาในปัจจุบัน หลวงปู่สวงในชาติก่อนท่านได้เป็นเจ้าเมือง เพราะทำความดีความชอบ จับพระยาช้างเผือกที่หลุดมาจากกรุงศรีอยุธยาส่งคืน พระยาสังฆบุรีศรีนครอัจจะได้เป็นเจ้าเมืองในพ.ศ. สอง พันสามร้อยหก ถึง พศสองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด นี่คือเรื่องราวความเกี่ยวข้องระหว่างหลวงปู่สวงกับชาวกูยหรือชาวส่วย คลิปนี้ก็สมควรแก่เวลา ท่านใดที่ได้ชมแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็โปรดกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป คลิปนี้สวัสดีครับทุกๆ